เมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นภายในอาคาร ผู้ที่ติดอยู่ภายในอาคารจะเดินหนีออกข้างนอกผ่านทางประตูหนีไฟ แต่คุณรู้ไหมครับว่าประตูหนีไฟที่ติดตั้งใช้งานกันบางแห่ง มักจะเป็นประตูที่ใช้ยางกันควันแบบที่ลามไฟง่ายละลายเร็ว ส่งผลให้ควันไฟสามารถลอดผ่านช่องประตูออกมาทำให้ผู้ที่หนีออกมาอาจเกิดการสำลักควันจนหมดสติได้ เพื่อความปลอดภัยของผู้หนีไฟ บริษัท MPK Manufacturing จำกัด จึงได้ผลิตและจำหน่ายประตูหนีไฟภายใต้แบรนด์ Triple Nine Door ที่ใช้ยางกันควันชนิดพิเศษเมื่อโดนความร้อนจะขยายตัวปิดช่องว่างตรงประตูได้ ช่วยให้ผู้ที่หนีออกจากอาคารจากเหตุไฟไหม้สามารถหนีไฟออกมาได้อย่างปลอดภัย ไม่สำลักควันจนหมดสติ เราไปดูตัวอย่างคลิปการทดลองนี้กันครับ นอกจากนี้บริษัท MPK Manufacturing จำกัดยังผลิตและจำหน่ายประตูเหล็กอีกหลากหลายชนิด ภายใต้แบรนด์ Triple Nine Door ไม่ว่าจะเป็นประตูเหล็กบานภายใน ประตูเหล็กบานภายนอก ประตูเหล็กกันไฟ ประตูกันเสียง และประตูสแตนเลส ซึ่งมีคุณภาพมาตรฐานสากล เหมาะสำหรับอาคารโรงงาน อุตสาหกรรม ห้างสรรพสินค้า โกดัง โรงพยาบาล คอนโดมิเนียม และโรงแรม ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย ทีมวิศวกรออกแบบ ช่างฝีมือ พร้อมทีมงานติดตั้งที่ชำนาญการ รวมถึงฝ่ายเทคนิคที่คอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการติดตั้งประตูเหล็ก และผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นผ่านการตรวจสอบก่อนส่งถึงมือลูกค้า เพื่อให้มั่นใจได้ว่าลูกค้าทุกท่านจะได้รับสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการ คิดถึงประตูเหล็กคิดถึง Triple Nine Door